หนัง เอ วี อัปเดท ทุกวัน สวัสดีครับ หนัง เอ วี อัปเดตทุกวันนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณครับท่านผู้ชมทุกคนที่ติดตามให้ความตอบรับกันเป็นอย่างดีนะครับ ท่านที่มาชมมากดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามทุกช่องทางของเรานะครับ มีให้มีให้เลือกเลยนะครับ ท่านถนัดแบบไหนชอบแบบไหน กดไลค์กดแชร์กันไว้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ มาเข้าเรื่องของเราดีกว่าครับ วันนี้นะครับผมจะขอแนะนำหนัง เอ วี ที่น่ารักนะ เอ้ยไม่ใช่ครับ น่าดูเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เพราะว่านางเอกของเราเนี่ยน่ารักนะครับ ทุกคนรู้จักไหมครับคนนี้ ถ้ารู้จักก็คอมเมนต์ไว้หน่อยครับ น้องมิโฮนานะนั่นเองนะครับ น้องคนนี้นะครับ น่ารักสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แต่ผมว่าน้องก็น่าแอบแอบคล้ายสาวไทยนิดนึงนะครับ มีความคม มีความเป็นออกหมวยๆนิดนึงนะครับ ซึ่งก็เป็นสเปคของผมนะครับ แล้วก็ที่ดีมากเลยครับ ก็คือหุ่นของน้องเนี่ยครับ หุ่นดีมากนะครับ หุ่นดีผอม แล้วก็ขาสวยนะครับ และนั่นก็สวยด้วยครับ เรื่องราวของหนังเนี่ยเปิดมาก็จะพบกับน้องมิโฮของเราเนี่ย มาเยี่ยมบ้านคุณลุงนะครับ เหมือนเป็นบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ น้องก็มากับพ่อแม่นะครับ และน้องก็ต้องมาค้างคืนที่นี่สักพักนะครับ สัก สองสาม คืนนะครับ เพื่อพ่อแม่ของน้องเนี่ยมาทำภารกิจให้สำเร็จนะครับ ภาพก็ตัดมาเนี่ยก็เป็นฉากที่น้องกับคุณลุงเนี่ยกินขนมกันอยู่นะครับ แล้วคุณลุงเนี่ยมันก็ร้ายนะครับ โคตรร้ายครับ มันก็เอา ยาอะไรสักอย่างนะครับ ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ หยอดเข้าไปนะครับ ไม่ใช่น้ำปลานะครับ เป็นยายาปลุกนะครับ ยาปลุกเซ็กนะครับ เพื่อเพิ่ม อารมณ์นิดนึงนะครับ ลุงมันร้ายนะครับ เพราะลุงเนี่ยมันแอบมองน้องตลอดนะครับ ว่าน้องน่ารักนะครับ น้องเป็นคนสวยนะครับ แล้วน้องก็ต้องกินเข้าไปครับ ตามพล็อตของหนังนะครับ น้องกินเข้าไปน้องก็รู้สึกอร่อยนะครับ แล้วเมื่อยาออกฤทธิ์เนี่ย คุณลุงมันก็เผด็จศึกน้องนะครับ หนึ่งชุดใหญ่ๆ ไอ้ลุงมันร้ายจริงๆนะครับ ผมมันโคตรอิจฉาลุงเลยครับ แล้วภาพก็ตัดมาของอีกวันนะครับ หลังจากน้องเนี่ยมันเสร็จไอ้ลุงแล้วนะครับ ไอ้ลุงมันก็มาดูผลงานของตัวเองนะครับ มันดูว่าน้องเนี่ยจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับ เพราะว่าน้องน้องเนี่ยเสร็จลุงไปแล้วเนี่ย ลุงมันก็มีความกลัวว่าน้องเนี่ยจะไปบอกแม่หรือเปล่านะครับ ลุงก็มาทำด้อมๆมองๆน้องนะครับ ทำทีเป็นคนดีครับไอ้ลุงคนนี้นะครับ มาคุยกับน้องนะครับ ถามโน่นถามนี่นะครับว่าน้องกินข้าวหรือยังนะครับ อยากไปเที่ยวไหนหรือเปล่านะครับ ไอ้ลุงมันร้ายจริงๆนะครับ ตอนนี้น้องยังมีความกลัวลุงอยู่นะครับ เพราะเพิ่งโดนเป็นครั้งแรกนะครับ น้องก็ทำหน้าตาเวอร์ๆนะครับ เดือดๆดาๆนะครับ กลัวครับ จะบอกแม่ก็ไม่กล้าบอกนะครับ ไอ้ลุงนี่ก็เล้าจังครับ มาคุยนู่นคุยนี่นะครับ น้องก็คิดในใจว่ากูจะบอกแม่ดีไหมวะ ถ้าถ้าบอกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ความคิดมันก็อยู่ในหัวของน้องนะครับ ต้องว่าต้องทำยังไงนะครับ แล้วภาพก็ตัดมาในคืนนั้นนั่นเองนะครับ มันก็ร้อนนะ อากาศก็ร้อนนะครับ แล้วไอ้ลุงเนี่ยมันก็นอนอยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ แล้วประตูเนี่ยทำไมเขาไม่ค่อยล็อกกันครับ หนังญี่ปุ่นเนี่ยผมไม่เข้าใจกันเลยนะครับ พอเปิดประตูปุ๊บ อ้าว งานเข้านะครับ ไอ้น้องก็รู้เลยครับว่าไอ้ลุงมันเอาอีกแล้วนะครับ ไอ้ลุงก็เจรจานะครับ พูดคุยนะครับ ชวนน้องมานอนด้วยกันห้องข้างๆเนี่ยครับ แม่มันร้ายจริงๆนะครับ แล้วน้องมีเหลือที่จะขัดขืนได้นะครับ เพราะว่าน้องก็กลัวนะครับ ก็พยักหน้านะครับ ก็พยักหน้านะครับว่าได้เลยเดี๋ยวหนูก็ไปนะคะ สุดท้ายน้องก็ต้องออกมาต้องมานอนกับลุงอยู่ดีนะครับ ลุงเนี่ยมันช่างเจรจาจริงๆนะครับ ผมนี่โคตรอิจฉาลุงเลยนะครับ แล้วน้องเนี่ยก็มาห้องลุงโดยสำเร็จนะครับ ก็ต้องปิดเปิดประตูเอาไว้นะครับ เพื่อความเร้านะครับ แล้วลุงก็บอกนะครับว่านี่ลุงมีของดีนะหนู ถ้าหนูได้กินเข้าไปหนูก็จะมีอารมณ์มากขึ้นนะครับ น้องก็มันจะดีนะ น้องก็ตอนแรกน้องก็กลัวนะครับ น้องน้องไม่อยากจะกินหรอกครับ เพราะว่าน้องไม่เคยกินอะไรของพวกนี้นะครับ แต่ลุงแม่งโคตรเล้าหรือเลยนะครับ ให้น้องอ้าปากแลบลิ้นครับ น้องก็ต้องยอมสิครับ เพราะว่าน้องก็เป็นลูกมือในกำไก่แห่ลูกไก่ในกำมือของของลุงอยู่แล้วนะครับ น้องก็กินเข้าไปนะครับ สุดท้ายคืนนั้นก็ทั้งคืนนะครับ ภาพก็ตัดไปนะครับ ให้ดูไม่ได้นะครับ ถ้าอยากรู้ต้องรอรหัสนะครับ รอรหัสจากผมเลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมบอกเลยแล้วกัน รหัสของหนังก็คือ SONE เก้าสี่สอง นะครับ น้องมิโฮนานะนะครับจำเอาไว้นะครับและให้ทุกคนไป search ดูนะครับ ภาพก็ตัดมาตอนเช้าอีกครั้งนะครับ พ่อแม่ของน้องเนี่ยแต่งชุดสีดำอย่างเงี้ยต้องไปงานศพที่ไหนสักแห่งแน่ๆนะครับ ก็เลยต้องฝากน้องไว้กับลุงนะครับ ลุงมันก็เนียนสิครับ ลุงก็บอกว่าอ่าไปเลยไปเลย เดี๋ยวผมจะดูแลน้องเองนะครับ น้องก็หันมาด้วยแววตา เอ่อแววตาเขาเรียกว่าอะไร เป็นประกายนะครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องของลุงครับ ที่ได้ใช้สายตานัดแนะกันแล้วนะครับ ตอนเนี้ยน้องก็ติดใจในรสเซ็กของลุงแล้วนะครับ น้องกับลุงก็คุยกันครับว่าอืมลุงมีของดีให้หนูอีกหรือเปล่านะครับ ลุงก็บอกว่าเดี๋ยวจะจัดให้อย่างสาสมเลยนะครับ แล้วเนื้อเรื่องก็ยังก็ดำเนินต่อไปอย่างเมามันนะครับ ลุงมันก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ จบแล้วนะครับสำหรับหนังที่ผมมาแนะนำให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กันไว้นะครับ กดติดตามกันไว้หน่อยนะครับ ทุกช่องทางนะครับ คุณถนัดอันไหนคุณก็กดอันนั้นครับ หรือคุณมีช่องทางไหนกดให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ทุกช่องทางนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับ ถ้าใครอยากดูเรื่องไหนรีวิวเรื่องไหนเนี่ยคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้ให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ที่ติดตามกันมานะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย